สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับวันนี้นะครับเราจะไปรีวิวกับแบรนด์ Orient นะครับเรือนนี้จะเป็น Orient Sun and Moon นะครับ ก็เอาจริงๆคือ Sun and Moon เนี่ยมันก็มีค่อนข้างหลากหลายนะถ้าพูดถึงในแบรนด์ Orient เนี่ยแต่ว่าเรือนนี้เป็นอีกหนึ่งเรือนที่มันออกมานานแล้วล่ะนะครับถ้าเกิดเรายังจำได้ดีนะครับคู่สีของเขาเรือนนี้นะครับมันจะเป็นในรูปแบบของหน้าปัดสีแบบเปลือกหอยมุกสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มาพร้อมกับสายสีน้ำเงินนะครับที่เคยเรารีวิวไปแบบเป็นปี2ปีแล้วล่ะนะครับพอมาเรือนนี้เนี่ยผมก็ได้เพิ่งเห็นเรือนจริงนะแล้วผมก็ต้องยอมรับอีกว่าเรือนนี้ผมพลาดมากนะครับคือสีแบบสวยจัดจริงๆอะครับถ้าเกิดเพื่อนเห็นตอนนี้นะคือมันตัวเรือนเนี่ยมันเป็น rose gold หมดนะครับตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเข็มวินาที rose gold แล้วก็หลักชั่วโมงต่างๆเนี่ยเป็น rose gold แต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เรือนนี้โดดเด่นก็คือสีหน้าปัดนะครับสีหน้าปัดของเรือนนี้นะครับมันไม่ได้ออกเป็นแบบสีขาวหรือว่าสีครีมแบบจัดๆนะครับถ้าเกิดเราเทียบกับในเรือนแบมมิโนเนาะใน multifunction เนี่ยครีมของเขาเนี่ยจะครีมแบบครีมจัดเลยถ้าเกิดมามองมาดูเรือนนี้มันเหมือนหน้าปัดขาวนะครับแต่จริงๆเนี่ยเรือนนี้มันจะออกแบบสีขาวแบบนวลๆแบบบางๆนะครับ ผมว่าสีนี้สวยมากมันเข้ากับในส่วนของตัวหลักชั่วโมงชุดเข็มตาโลโก้ทุกอย่างที่เป็น rose gold มากๆแล้วก็เรือนนี้นะครับได้มาพร้อมกับ สายหนังด้วยนะครับสายหนังของเขาเนี่ยก็จะเป็นสายหนังขนาด20มิลนะแล้วก็แบบทำออกมาแบบมันเงาๆนิดนึงให้มันเข้ากับตัวเรือนตัวอะไรต่างๆที่มันเล่นการปัดเงาหมดนะครับ ก็เรือนนี้พิกัดตัวเรือนหรือว่ารุ่นเนี่ยแล้วก็ราคาเนี่ยจะเท่ากับเรือนหน้าปัดสีน้ำเงินเลยนะครับคือ case size เนี่ย 41.5 นะครับความหนาอยู่ประมาณ 13 มิลนิดๆนะครับหูสายใช้เบอร์ 20 แล้วก็เรือนนี้จะเดินเครื่องดูเครื่องด้วยตระกูล Caliber F6 นะครับการสำรองพลังงานก็อยู่ประมาณเกือบๆ40 ชั่วโมงนะครับขึ้นลานผ่านเม็ดได้นะครับ ฝาหลังก็จะเป็นการโชว์กลไกตัวเครื่องนะครับแล้วก็เห็นลวดลายต่างๆนะครับเป็นรูปแบบของฝาอัดเนาะแล้วก็ตัวเรือนตัวสายเนี่ยสเปคการกันน้ำเนี่ยจะอยู่ที่30 เมตร ก็คือเอาจริงๆคือมันก็คือกันน้ำได้ประมาณหนึ่งนะเพราะว่ามันเป็นในรูปแบบของสายหนัง ยังไงเราก็ต้องระวังพวกเหงื่อหรือว่าการล้างไม้ล้างมือบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะตัวสายเนี่ยมันเป็นสายหนังมันจะไม่ค่อยถูกกับน้ำหรือว่าถูกกับแบบความชื้นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปคทั้งหมดของเรือนนี้นะหน้าตาเนี่ยกลิ่นอาย detail ใครเคยเล่น Orient Sun and Moon นะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะโดยเฉพาะรุ่นนี้อยู่ในประมาณรุ่นกลางๆเนาะราคาป้ายของเรือนนี้อยู่ที่ 17,000 นะถ้าเกิดเราดู detail ในหน้าปัดอะเรือนนี้มันเป็นนาฬิกา by date ที่ใช้งานง่ายนะครับแค่ดึงเม็ดนะครับ มันก็จะเป็นการแค่เข็มนาทีละทุกอย่างมันจะหยุดหมดนะครับแล้วก็ตั้งเวลาได้เลยจบกดปุ่มก็จบไม่มีล็อก1ล็อก2เพราะเรือนนี้มันจะไม่มีวันที่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพระจันทร์เนี่ยนะครับมันก็เป็นการบ่งบอก ลักษณะของวันนั้นว่าตอนนี้ในช่วงเวลาเนี้ยมันเป็น AM หรือ PM นะครับหรือว่าเราจะเรียกว่าเป็น Sun หรือว่าเป็น Moon นั่นเองนะครับซึ่ง ก็สวยงามนะครับมันมีความคลาสสิกมันมีความหรูหราในตัวมากๆนะครับแล้วก็เรือนนี้มาพร้อมกับกระจกเนี่ยตัวนี้กระจกไม่ใช่เป็นกระจก sapphire นะเป็นกระจกแบบธรรมดาแต่มาพร้อมกับแนวแบบอะคริลิกหรือว่า celluloid รุ่นเก่าๆนะครับมันเลยทำให้เรือนนี้เวลาเราวัดขนาดที่เราดูไปเมื่อกี้เนาะอยู่ประมาณ13กว่าเนี่ยมันถึงสูงแต่ถ้าเกิดเราวัดจากตัวเรือนจริงๆอันนี้มันไม่ถึง10มิลเลยมันบางมากแล้วก็เป็นการทำฝาหลังที่แบบค่อนข้างเรียบกับตัวเรือนไม่มีความหนาเลยจะมีความยกนูนเนี่ยก็เพียงแค่ในส่วนของตัวกระจกเท่านั้นเองนะครับ การเปิดหน้านะครับเป็น Open Heart นะครับมีตำแหน่งของตัวตาโลโก้เป็น Sun and Moon อย่างเงี้ยผมว่าความคลาสสิกมันเหลือเกินจริงๆแล้วก็ในส่วนของตัวช่องนะครับตัวเปิดหน้าเนี่ย detail การปัดขอบนะครับรวมถึงตัว Sun and Moon เนี่ยก็มีการเล่น detail ไล่ detail แบบละเอียดมากๆเมื่อลองดู แล้วก็รวมถึงหลักขีดนาทีต่างๆคือแบบมันละเอียดจริงๆนะครับ ก็ใครจะเชื่อนะครับราคาป้ายเรือนนี้มาเพียงแค่ 17,000 บาทเท่านั้นเองอันนี้ยังไม่รวมส่วนลดนะ ก็แบรนด์ Orient ก็จะลดอยู่ประมาณ 25-30% เนาะ ก็35ประมาณนี้ตามช่วงเวลาเนาะก็ผมว่าลดแล้วอะไรต่างๆเนี่ยเหลือหมื่นต้นผมว่ามันเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่แบบใครที่กำลังมองหานาฬิกาแบบคลาสสิกคลาสสิกไม่มีวันตาย timeless อยากได้ไซส์หนังสวยๆอยู่เวลามันอยู่บนข้อมืออย่างเงี้ยมันโดดเด่นอย่างข้อมือของผมเนี่ยอยู่ที่ 6.3 นิ้วนะครับเวลาใส่ในเคสไซส์40 41อะไรอย่างเงี้ยมันสวยมากนะครับมันพอดีกับคนที่แบบ บ้านเราอะนะครับข้อมือประมาณ6นิ้วขึ้นไปหรือว่าเล็กกว่า6นิ้วนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆมองหาไซส์ประมาณ40 41เนี่ยจะใส่สวยมากๆนะครับ ก็ยอมรับเลยนะครับว่าไม่ว่าเราจะไปชนกับตัวแบมบิโนตัวเก่าหรือว่าจะไปชนกับในส่วนของตัวหน้าปัดสีน้ำเงินมุกเนี่ยมันก็มีกลิ่นไอที่แตกต่างกันเพราะเรือนนี้มันจะเป็นตัวเรือนแบบ rose gold ทั้งหมดนะครับ น่าจะเป็นหนึ่งในผมบอกได้เลยใครที่ดูแล้วแบบรู้สึกชอบนะผมอยากให้มาดูตัวเรือนจริงมากเรือนเนี้ย ผมคิดว่า น่าจะมีไม่ทุกร้านนะเพราะว่าเรือนนี้มันเป็นเรือนหนึ่งที่ผมเห็นเองแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรือนนี้มันเป็นยังไงอยากลองมาดูพอเอามาดูปุ๊บเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าแม่งพลาดจริงๆนาฬิกาแบบลุคแบบถ้าเราเอาตีตามที่เรามองเห็นเนี่ยคือมันมองเป็นลุคหลักล้านได้เลยนะ แล้วก็แบบกับราคาเพียงแค่หมื่นต้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเรือนนี้มันโคตรเกินราคาแล้วก็ดูยังไงก็สวยอะดูมุมไหนก็สวยสวยมากๆด้วยนะครับ ใส่ออกงานใส่กระสูทแบบติดข้อมือนี่คือแบบสวยจริงๆนะครับการตั้งเวลาก็ง่ายนะครับขึ้นลานผ่านเมตรได้หมดละนะครับทุกอย่างผมว่ามันเหมาะมากๆกับการซื้อใส่แบบออกงานเป็นนาฬิกาเดรสแบบประดับข้อมือสักเรือนหนึ่งอย่างเงี้ยนะเรือนนี้น่าสนใจนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมป้ายยาทั้งหมด3เรือนเนาะมีเรือน rose gold เรือนนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวแบมบิโนเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าปัดสีน้ำเงินเนาะ3เรือนนี้ทั้งผมมีนะใครที่ชอบเรือนไหนแล้วก็ลองดูเทียบกันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึก ชอบเรือนไหนก็เพื่อนๆลองเพิ่ม QR code ท้ายคลิปนะครับแล้วก็ทักมาสอบถามราคาพิเศษนะครับส่วนใครอยากได้3เรือนนี้ในรูปแบบของผ่อนชำระเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถทำรายการผ่าน Shopee ได้เลยนะครับ ก็วันนี้เอาฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับ Orient Sun and Moon นะครับ คล้ายๆว่ามันเป็นแบบ Open Heart เนาะ Semi Skeleton นะครับ ก็ช่วงนี้ในแนวนี้มันกำลังมาแรงนะ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม แล้วเราเจอกันคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ